กู้ภัยสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่โพสต์คลิป นำร่างผู้เสียชีวิตออกมา จุดนั้นเนี่ยน้ำท่วมประมาณต้นขาอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า คือเข้าไปเนี่ยคุณยายอาศัยอยู่กับลูกสาวอยู่ในบ้านชั้นเดียวอยู่กันคนละห้องปรากฏว่าห้องคุณยายเนี่ย น้ำท่วมมิดหลังคา ลูกสาวเนี่ยกว่าจะออกมาได้ก็ใช้คำว่าสำลักน้ำเจ้าตัวก็มีโรคประจำตัวอยู่ด้วย แต่เราทุบประตูเข้าไป สุดท้ายเราช่วยคุณยายไม่ทันเราทำเต็มความสามารถแล้วแต่น้ำมันมิดหลังคาแรงดันน้ำก็สูงมากทำให้ไม่สามารถเปิดประตูและเข้าถึงท่านได้ทันการ ทุกคนวันนั้นทำเต็มแรงที่มนุษย์คนหนึ่งจะทำได้แล้วจริงๆทีมกู้ภัยของเราพบร่างคุณยายในสภาพไร้วิญญาณ แต่เราได้เก็บกู้ร่างและส่งคืนสู่อ้อมกอดของครอบครัวแล้ว ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดหัวใจกับการสูญเสียครั้งนี้ และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัว อีกคลิปหนึ่งจากคุณปฏิพัฒน์ เคสดำบีบหัวใจ ปีนี้มันหนักสุดๆแล้วจริงๆเราทำเต็มที่แล้ว เคสไหนที่ช่วยไม่ได้ไม่ใช่ผมไม่ช่วยนะครับแต่อุปสรรคมันเยอะจริงๆ ในภาพเนี่ยเรากู้ภัยกำลังช่วยกันลากศพ ศพจมอยู่ในน้ำเอาศพขึ้นเรือ Facebook ของคุณอลงกรณ์พยัคฆ์บุรพาโพสต์คลิปกู้ภัยพยายามใช้เครื่องมือตัดถ่างประตูบ้าน เพื่อเข้าไปข้างในช่วยคุณยายที่จมอยู่ในน้ำ แต่สุดท้ายคุณยายก็เสียชีวิต นี่เป็นภาพตอนที่ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างเข้าไปนะครับ คุณยายเสียชีวิตแล้วแสดงความเสียใจด้วยครับ และคลิปอีกคลิปจากคุณอลงกรณ์เช่นกัน เก็บศพคุณลุงป่วยติดเตียง เข้าไปถึงคุณลุงแช่น้ำอยู่หลายวันแล้ว
นอนเสียชีวิตภายในบ้าน ไม่มีญาติต้องใช้การตัดเดือดตัด มิตรภาพประสาน
เคสนี้ไม่มีญาตินำส่งโรงพยาบาลครับชันสูตรต่อไป
ขอแสดงความเสียใจกับทุกรายนะคะ การที่มีผู้เสียชีวิตมากมายขนาดนี้อย่างที่บอกนะคะแถลงสปกช.เมื่อบ่าย 3เนี่ยเฉพาะสงขลา110 ราย วันนี้จุดที่เหมือนเป็นศูนย์กลางอะค่ะของการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล การประสานงานก็คือที่โรงพยาบาลมอ.หรือว่าโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ท่านผู้ชมดูสิคะญาติมารอรับศพมารอพิสูจน์อัตลักษณ์กันเยอะขนาดนี้อะค่ะ ไปกันเยอะเลยนะคะจนโรงพยาบาลจัดตั้งเป็นจุดประสานงานเลยค่ะทั้งแจ้งคนสูญหายแล้วก็แจ้งรับร่างผู้เสียชีวิตนะคะมีพนักงานสอบสวนจากตำรวจภูธรภาค 9 พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานทีมแพทย์ทีมพยาบาลและนักจิตวิทยาค่ะมาปฏิบัติหน้าที่รับแจ้งคนหายและรับร่างผู้เสียชีวิตต่อเนื่องค่ะด้านนอกอาคารก็เปิดพื้นที่เพื่อตั้งคอนเทนเนอร์อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะเพื่อที่จะเป็นจุดเก็บรักษาร่างผู้เสียชีวิตเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยห้องดับจิตไม่พอแล้วค่ะ มีการเอารถยกเข้าพื้นที่มาเคลียร์สถานที่เพิ่มด้วยนะคะ ผู้สื่อข่าวบอกว่าเกาะติดอยู่ที่โรงพยาบาลมอ.ก็ปรากฏยังมีการเคลื่อนศพเข้ามาที่โรงพยาบาลต่อเนื่องแล้วก็เห็นภาพการนำศพทยอยนำมาเก็บรักษาเอาไว้ที่ตู้คอนเทนเนอร์ด้วยค่ะ ดังนั้นสำหรับประชาชนท่านไหนที่สงสัยว่าญาติของท่านอาจจะสูญหายไป หรืออาจจะเสียชีวิตนำเอกสารมายืนยันตัวตนได้นะคะไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านหรือเอกสารราชการมาติดต่อเจ้าหน้าที่ที่จุดประสานงานที่นี่ได้เลยค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะบันทึกข้อมูลและส่งต่อนะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะคะขั้นตอนหนึ่งในการนำร่างผู้เสียชีวิตกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้ญาติจะต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลให้แล้วเสร็จถึงจะสามารถรับร่างกลับไปได้นะคะ
เรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการตรวจข้อมูลทางทันตกรรมจาก DNA จากบาดแผลจากลายนิ้วมือนะครับซึ่งทางผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจตรีวิรุณสุภสิงห์สิริปรีชาบอกว่าคือการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเนี่ยจะใช้เวลาไม่นานวันเดียวก็เสร็จแต่ถ้าเป็นการเก็บลายนิ้วมือหรือ DNA อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยก็ต้องขอความเห็นใจจากทางญาติด้วย ขณะที่รัฐมนตรีสาธารณสุขคุณพัฒนาพร้อมพัฒน์บอกอย่างนี้นะครับกระทรวงเนี่ยสั่งระดมถุงซิปเพื่อบรรจุศพ หลายพันใบ เพื่อเตรียมพร้อมส่งมอบในพื้นที่ ขณะเดียวกันก็สั่งการให้รองปลัดสาธารณสุขไปติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์แช่เย็นเพื่อเก็บร่างผู้เสียชีวิตอย่างเป็นระบบขณะนี้ติดตั้งแล้ว 6-8 ตู้ครับ
เราก็ได้ระดมนำถุงใส่ศพลงไปแล้วนะครับ ในอัตราที่หลายพันถุงนะครับแล้วก็ในส่วนของการ เก็บรักษาศพก็ได้รับมอบหมายให้ไปจัดตั้งตู้คอนเทนเนอร์นะครับซึ่งติดแอร์แล้วก็ จะเก็บรักษาร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ในนั้นเพื่อทำ tag ทำ marking รอคอยให้ญาติพี่น้องนะครับมาติดต่อเพื่อรับศพตรงนี้เรายืนยันว่า เราไม่มี นโยบายแล้วก็ไม่มีประโยชน์ที่เราจะไปทำตัวเลขให้น้อยลงนะครับเราจะทำตัวเลขผู้เสียชีวิต
ล่าสุดนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขโพสต์ข้อความนี้ครับ สาธารณสุขจัดหาถุงใส่ศพที่หาดใหญ่ของวันนี้ได้400ถุง และจะส่งถุงที่ได้รับบริจาคจากภาคเอกชน 1,500 ถุงตามไปในวันพรุ่งนี้